สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเต้ยพลก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไป BTS เนาะ จะใช้เงินจักบาทในการเดินทางมื้อนี้ของบ่าวเต้ยพล เป้าหมายของบ่าวเต้ยพลที่จะไปมื้อนี้ก็คือโรงเรียนนายเรือเนาะ อยู่ทางสำโรงนะพี่น้องนะ ก็คือความสะดวกสบายของเมืองไทย เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะว่าใช้ต้นทุนจักบาทในการเดินทาง เพราะว่าอยู่ประเทศไทยพี่น้อง ชีวิตมันสะดวกสบาย ก็เลยอยากออกมารีวิวให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้เบิ่ง มาเห็นความเจริญของประเทศไทยนะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้อง เห็นบ่ ขนาดทางขึ้นยังกินขาดอยู่เพิ่นว่านะพี่น้องนะ บ่จำเป็นต้องไปย่างขึ้นให้เมื่อยขา ก็คือมีบันไดเลื่อน มีสำหรับคนพิการก็มีฮอดลิฟต์เด้บางหม่องพี่น้อง ขนาด BTS นี่นะ บ่ธรรมดานะ ประเทศไทยนะ บอกได้เลยว่าสุดยอด สุดยอดนะพี่น้องนะ คือความเป็นจริงที่บ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้รู้จัก ได้สัมผัสนำกันเนาะ พี่น้องเห็นบ่ สะอาดสะอ้านกว้างขวาง ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีทองหล่อนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ พี่น้องเบิ่งสกายวอล์กเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเต้ยพลบ่ได้พาพี่พาน้องย่างเบิ่ง ยาวเป็นเกือบ 200-300 เมตรนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง ความสะดวกสบายของประเทศไทยนั่นเองนะ เดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะพาท่านผู้ชมไปซื้อตั๋วนะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อ เพราะว่าย้านรบกวนเพิ่นทำงานเนาะ นี่นะพี่น้อง ด้านหน้าของบ่าวเต้ยพลก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วนั่นเองนะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับหยอดเหรียญนั่นเองนะ ตอนนี้บ่าวเต้ยพลก็ได้ซื้อสมาร์ทการ์ดหรือว่าเป็นตั๋วมาแล้วเนาะ สิพาพี่พาน้องวิธีใช้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ แตะตรงนี้นะ ประตูก็สิเปิดให้ เฮาก็สามารถเดินขึ้นไปข้างบนยังชั้น 2 ของราง BTS เนาะพี่น้อง ก็ไปพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเต้ยพลอยากเว้าจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือที่จุดประสงค์ที่บ่าวเต้ยพลมาเฮ็ดคลิปในมื้อนี้ก็คืออยากมารีวิวการใช้ชีวิตของแรงงานลาวอยู่ประเทศไทย หรือว่าคนไทย หรือว่าคนทางใดก็แล้วแต่นะพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปนี้ก็เพื่อจักหน่อยหนึ่งเป็นแนวทางหรือเป็นประโยชน์ ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งไว้ เพื่อว่าเฮาสิไปไสมาไสเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้อง ความสะดวกสบาย นี่พี่น้อง เวลาเกือบ 9 โมงแล้วเนาะ 9 โมงเช้าของวันอาทิตย์ มื้อนี้วันที่ 14 นั่นเอง พี่น้อง ตรงข้างหน้าบ่าวเต้ยพลก็จะเป็นรางรถไฟนั่นเองนะพี่น้องเอ้ย ก็จะมีที่กั้นเนาะ ถามว่ากั้นเพื่อหยัง เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร บางเทื่อย้านพลัดตกพลัดหยังลงไปนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง คือความทันสมัย ความใส่ใจนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ประเทศไทย <coughs> ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງຄວາມຈະເລີນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຸດນີ້ປາກຊອຍທອງຫຼໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເອົານະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາມຸມຕຶກ ມຸມອາຄານເນາະ. ນີ້ຄືຄວາມຈະເລີນ ນີ້ຄືການກໍ່ສ້າງພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງໜ້າບ່າວເຕ້ຍພົນຄືການກໍ່ສ້າງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນກໍ່ສ້າງໃໝ່ໆເລີຍນີ້. ກໍຄືປະເທດໄທບໍ່ຍອມຢຸດພັດທະນາເນາະ. ເພິ່ນຊິຄອມເມັນບອກບ່າວເຕ້ຍພົນຕະຫຼອດວ່າ ປະເທດໄທພັດທະນາທຸກວັນໄມ່ຢຸດຢັ້ງ ກໍເປັນຄວາມຈິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄວາມຈິງທີ່ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າ ເພິ່ນທີ່ຄອມເມັນຊ່ອງບ່າວເຕ້ຍກໍເປັນຄວາມຈິງ ກໍພິສູດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງເອົາ ນີ້ມຸມສູງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືຈຸດຍ່ານດຽວນະ ຍ່ານເອກະໄມ ແລະ ທອງຫຼໍ່ນະ. ເສັ້ນນີ້ຈະເປັນເສັ້ນສຸຂຸມວິດນັ້ນເອງນະພີ່ນ້ອງ. ມຸ່ງໜ້າໄປທີ່ບ່າວເຕ້ຍພົນຈະໄປນີ້ ຈະໄປ ອອກໄປບາງນາກໍໄດ້ ໄປປາກນ້ຳກໍໄດ້ນະພີ່ນ້ອງນະ ສຳໂລງ ປາກນ້ຳ ອອກໄປເຂດນອກຊານເມືອງ. ແຕ່ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງເຂດຊານເມືອງຂອງກຸງເທບມະຫານະຄອນ ຂອງເມືອງໄທ ຊິອະລັງການສ່ຳໃດນະພີ່ນ້ອງ. ຄຳວ່າຊານເມືອງຂອງປະເທດເພິ່ນ ຂອງບ້ານເພິ່ນນະ ກໍຢາກເຫັນຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ທີ່ບ່າວເຕ້ຍພົນຢືນຢູ່ກໍຈະເປັນຈຸດເມືອງໃນເມືອງເນາະ ຈຸດໃນເມືອງນະ. ກະຊິໃຊ້ເວລາເດີນທາງໄປຈັກສະຖານີເນາະ ກະຊິອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງຄົນບ້ານເຮົາທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນ ທີ່ຍັງບໍ່ຮູ້ຄຳວ່າປະເທດໄທ ຫຼືວ່າເມືອງໄທ ກໍຢາກໃຫ້ເຫັນ ຢາກໃຫ້ສຳຜັດນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອວ່າລູກຫຼານຂອງທ່ານມາເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ຖ້າເຫັນຄລິບນີ້ກະຊິໄປໃສມາໃສກະມີທາງເລືອກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ປະເທດໄທມີທາງເລືອກ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ຕອນນີ້ລົດ BTS ກໍມາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມີທາງເລືອກກໍຄືສາມາດນັ່ງ BTS ນັ່ງໃຕ້ດິນ ນັ່ງລົດເມ ນັ່ງລົດແທັກຊີ ລົດແກັບ ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ມີເຖິງເຮືອໃຫ້ວິ່ງ ສາມາດນັ່ງໄດ້ເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຈະຂຶ້ນໃນ BTS ເດີພີ່ນ້ອງ.
สถานีต่อไป เอกมัย Next station เอกมัย
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຂຶ້ນມາຢູ່ BTS ນະພີ່ນ້ອງນະ ເວົ້າສຽງດັງບໍ່ໄດ້ ກໍເປັນພາບບັນຍາກາດນະພີ່ນ້ອງນະ. ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ສະຖານີທີ່ບ່າວເຕ້ຍພົນລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊິບອກພີ່ບອກນ້ອງວ່າຈັກສະຖານີ ແລະ ໃຊ້ເງິນໄປບໍ່ກີ່ບາດນະພີ່ນ້ອງນະ. ຫວ່າງໜຶ່ງນະ 40 ກວ່າບາດເອງນະ ເປັນທີ່ຫຍັງທີ່ຖືກມາກເລີຍ. ຄັບພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ຕອນນີ້ບ່າວເຕ້ຍພົນກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຸດໝາຍປາຍທາງທີ່ບ່າວເຕ້ຍພົນຢາກມາກໍຄືໂຮງຮຽນນາຍເຮືອນັ້ນເອງນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ. ກໍຄືແບບວ່າ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເຫັນບັນຍາກາດພາບອອກຊານເມືອງກຸງເທບເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງອະລັງການ ຍັງຈະເລີນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຄອນໂດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຄອນໂດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຫຍັງ ກໍຍັງມີຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາດຈະບໍ່ ຫຼາຍປານໃດ ແຕ່ກໍຍັງມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍັງມີລົດ BTS ມາຮອດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂະໜາດໃນຊານເມືອງຂອງກຸງເທບນະພີ່ນ້ອງນະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄືຄວາມເປັນຈິງນະ ບ່າວເຕ້ຍພົນກໍຢາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເຫັນ ຢາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮູ້ຈັກນຳກັນເນາະ. ເມືອງໄທເຂົາເຈົ້າມີທາງເລືອກຂອງຊີວິດ ແລ້ວກໍມີທີ່ມາຂອງຄຳວ່າຄວາມຈະເລີນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືບາງທີເຮົາໄດ້ຍິນວ່າ ເອີຍ ຈະເລີນແລ້ວ ພັດທະນາແລ້ວ ຈະເລີນແລ້ວ ຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ເຮົາເບິ່ງແລ້ວມັນບໍ່ມີຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເວົ້າງ່າຍໆ ຄືເຮົາເຫັນຄວາມຈະເລີນທີ່ແທ້ຈິງ ກໍຄືແບບຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ມາສຳຜັດນະພີ່ນ້ອງນະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີມຸມນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ພຸ້ນ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ຊານເມືອງກຸງເທບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຍັງມີສະພານລອຍໃຫ້ຂ້າມ ມີ BTS ມາຮອດ ກະບໍ່ແມ່ນຊານເມືອງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ມາຢູ່ບ້ານຂ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ມາຢູ່ບ້ານບ່າວເຕີຍເດ້ເນາະ ຈາກຄວາມຮູ້ສຶກຂອງບ່າວເຕີຍພົນນະພີ່ນ້ອງນະ. ກະເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ຄວາມເປັນຈິງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາມເປັນຈິງ ຄວາມເປັນຈິງນະ ຂະໜາດນີ້ຍັງອະລັງການນະພີ່ນ້ອງນະ. ໂອ້ໂຫ ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ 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 ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາເນາະ. ບ່າວເຕີຍພົນໃຊ້ເວລາເດີນທາງມາບໍ່ຮອດ 30 ນາທີນະພີ່ນ້ອງ ຈາກສະຖານີທອງຫຼໍ່ມາສະຖານີໂຮງຮຽນນາຍເຮືອນະ ກໍຄືຄວາມສະດວກສະບາຍອີ່ຫຼີ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ກ່ອນຊິລາພີ່ລານ້ອງເນາະ ກະຂໍຂອບຄຸນສະຖານທີ່ງາມໆ ສະຖານທີ່ດີໆ ຂໍຂອບຄຸນແຜ່ນດິນໄທທີ່ໃຫ້ຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ມາທຳມາຫາກິນເນາະ ແລ້ວກະຂໍຂອບຄຸນທີ່ໄດ້ໃຫ້ເຜີຍແຜ່ສິ່ງທີ່ດີໆເຫຼົ່ານີ້ອອກສາຍຕາ ສູ່ສາຍຕາຊາວໂລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຄລິບນີ້ເປັນປະໂຫຍດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ຄົນລະໜຶ່ງໄລ ຄົນລະໜຶ່ງແຊ ເພື່ອໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວລາວຄົນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ຳມື້ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ວ່າຊັ້ນເຖາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ມາເຫັນແບບ ໂອ້ ໃຫຍ່ແຮງອີ່ຫຼີ ທະເລບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງໜ້າບ່າວເຕີຍກໍບໍ່ແນ່ໃຈນະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍໂຕລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄປເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.